Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก๊อฟจะมาทำ Pick a Deck ค่ะ ในหัวข้อ ใครกันที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ แต่แน่นอนว่าสำหรับคนที่อาจจะเป็นโสดตอนนี้ หรือกำลังเพิ่งจะผิดหวังเสียใจกับความรักมานะคะ เราลองมาดูกันนะคะสำหรับคนที่แบบอาจจะคิดว่าคงไม่มีใครเข้ามาแล้วนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการเบื่อหน่ายกับความรักอยู่เป็นโสดอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มีทั้งหมด 3 กองให้เลือกด้วยกันนะคะ กองแรกก็จะเป็นสำรับนี้นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 เลือกตามความรู้สึกได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะว่าใครกันเอ่ยนะคะที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณนะคะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าเพิ่งจะเลิกลานะคะ เจ็บปวดเสียใจหรือกำลังอยู่ในช่วงอาการที่แบบเบื่อหน่ายความรักอะไรก็ตามแต่นะคะ ดูได้หมดนะ ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียส เพราะไม่ใช่ดวงคุณคนเดียวนะคะ เป็นดวงรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใบแรกค่ะ King of Pentacles นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ The Lovers The Magician ค่ะ Queen of Wands King of Wands นะคะ Eight of Wands Nine of Pentacles ค่ะ Two of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ กองนี้มีพลังงานเป็นคู่กันมากเลย ใต้สำรับเป็น The Fool นะคะ มาเป็น King ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญ King ถือไม้เท้า Queen ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Lovers อีกนะ คุณมีพลังงานการเป็นคู่กันมากๆนะคะ เป็นความรักที่แบบต่างฝ่ายต่างรักผูกพันซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะ มันเป็นความรักที่แบบผูกพันกันแบบลึกซึ้งนะคะ มีพันธนาการซึ่งกันและกันมาก คนคนนี้เป็นคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณนะคะ เป็น2เหรียญนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง นะคะ มีความนิ่ง บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นเพื่อนร่วมงานได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ก็เป็นได้ นะคะ แต่ความรักครั้งนี้สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ บางทีก็เหมือนกับเป็นคนรักกัน บางครั้งก็ดูเหมือนกับเป็นโสด นะคะ สถานะบางครั้งคือคุณอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เข้ามาด้วยเหตุผลอันใด นะคะ เขาเข้ามากับคุณเนี่ย เขาเข้ามาด้วยความรักหรือเข้ามาในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินกันแน่ นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่ดีนะคะ อยู่แล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างแบบทำงานเก่ง เก็บเงินเก่ง มีความนิ่ง มีความมั่นคง นะคะ ทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขุมลุ่มลึก เป็นระดับหัวหน้างานนะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงิน หรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับสายครีเอทีฟ นะคะ สายช่าง สายวิศวะ อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับอะไรที่มันใช้ไอเดียค่ะ นะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ได้นะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นหมอดูได้ คนคนนี้นะคะ ที่เขาจะเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่า รู้สึกดีอีกครั้ง รู้สึกเติมเต็มอีกครั้ง รู้สึกอยากที่จะมีความรักอีกครั้ง แล้วคนคนนี้เข้ามาคุณจะรู้สึกเหมือนคุณรู้จักกันมานานมากแล้วอะค่ะ นะคะ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ มันจะเป็นความรักที่มันรู้สึกอยู่ข้างในว่ามันผูกพันแบบไร้เหตุผลนะคะ แต่คุณกับเขาตอนนี้ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเจอกันแล้ว บางคนเริ่มที่จะสานสัมพันธ์เขาจะวนๆเวียนๆเป็น Two of Pentacles เนี่ยค่ะ อยู่ในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะยังไม่มั่นใจก็ได้ว่าเขาเข้ามาในฐานะอะไร นะคะ คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้มาแสดงความรักชัดเจน นะคะ แต่เขาจะเข้ามาในลักษณะของเชิงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะ เกี่ยวกับการทำงานหรือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า มีการที่ต้องติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินธุรกิจ นะคะ แต่ในการกระทำของคุณและเขาเนี่ยต่างฝ่ายเหมือนกับ ยังเป็นอิสระต่อกันยังเป็นโสดกันอยู่เลยนะคะ 9เหรียญกับ The Fool เนี่ยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้ล่ะค่ะ จะเป็นคนที่แบบ ทำให้คุณรู้สึก ดี ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะมาสามารถที่จะสร้างครอบครัวกับคุณได้เลยนะคะ เป็น10เหรียญ 1ไม้เท้ามาขยายไพ่10เหรียญ นั่นคือคนคนนี้ นะคะ ถ้าในกรณีคุณยังไม่ได้ แสดงสถานะ หรือเขายังไม่ได้มาขอ เป็นแฟนกับคุณ หรือยังไม่ได้มาเฟลิร์ตคุณแบบจริงจังอะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเริ่มเข้ามานะคะ สานสัมพันธ์กับคุณอาจจะมีการเริ่มต้นจากการงานการพูดคุยนะคะ คุยเป็นที่ปรึกษากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความรัก นะคะ แล้วมันจะกลายเป็นความรักที่สามารถเป็นครอบครัวกันได้ด้วย เพราะคุณกับเขามีพลังงานการเป็นคู่อดีตชาติ นะคะ ตอนนี้บางคนก็อาจจะ เริ่มรู้จักกันแล้ว บางคนก็อาจจะยังอยู่เป็นโสด แต่เขาก็เป็นคนไม่ได้ไกลจากคุณ นะคะ ไม่ได้ไกล คุณน่าจะเคยเห็นหน้าค่าตาเขาแล้วด้วย หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ แต่แน่นอนคนกองนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนคนนี้ละค่ะ เข้ามาทำให้คุณแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะ ในเรื่องของความรักอะนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันคงไม่มีหวังแล้ว คงไม่มีโอกาสเจอรักดีๆแล้ว คุณจะเจอนะคะ Free yourself นะคะ แต่ตอนนี้ต้องปลดปล่อยพลังงานไปก่อนเนาะ แย่ๆอะค่ะ Romantic feeling ค่ะ This could be the one แล้วคนคนนี้จะคือคนที่ใช่สำหรับคุณ Let your friend help you บางคนก็อาจจะเป็นในกลุ่มเพื่อน เป็นเพื่อนในสายการทำงานได้ หรือเป็นคู่ค้าธุรกิจได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เพื่อนคุณเพื่อนเขามีการติดต่อมาให้ก็ได้เช่นกัน ใบแรก forgiveness นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนรักที่คุณเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ แต่หน้าไพ่ไม่ได้ชัดเจนว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่อะนะคะ Don't stop แต่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ได้นะคะ ที่เขาอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณในตอนแรกนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเจอความรักไม่ดีนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณให้อภัยกับเรื่องราวเหล่านั้นไปซะ มันคืออดีตไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสรอนะคะ ที่จะเจอคนรักใหม่ๆ หรือเป็นคนรักที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้ให้สถานะชัดเจน ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวล เพราะเมื่อถึงเวลานะคะ คนคนนี้เขาจะแสดงตัวเองนะ เขาจะมามอบความรัก ความรู้สึก ความโรแมนติก มอบทุกสิ่งทุกอย่างความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ความรู้สึกคุณก็จะดีขึ้น เพราะคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ลืมบอกธาตุไป มีธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ที่เด่นนะคะ คนคนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองแรก หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีมิถุนได้นะคะจ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองแรกนะ ก็อย่าเครียด อย่ากังวล ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ เตรียมให้พร้อมกับการที่จะรับสิ่งดีๆ และสิ่งสำคัญคือไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะ จงมีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดเท่านั้นเองค่ะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่ 2 กันนะคะ สำหรับนี้นะ เรามาดูกันว่าใครกันนะคะที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ ความรักของคุณแบบทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันจะได้ฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะผิดหวังเสียใจมานับต่อนับแล้วนะคะ จะมีใครเข้ามาบ้างไหม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเก่านะคะ จะเป็นคนใหม่ก็ได้ หรือจะเป็นคนเก่าก็ได้ ได้หมดนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจง แต่ว่าดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ มันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะทุกคน ใบแรกค่ะ Nine of Wands The Devil ค่ะ 1 เหรียญนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ The Emperor ค่ะ The Star Page of Wands นะคะ สามไม้เท้านะ เด็กถือถ้วยค่ะ สองถ้วยค่ะ Two of Cups และ Queen of Wands ค่ะ ใต้สำรับเป็น Nine of Swords นะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณนะคะ ฟื้นคืนชีพในความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณมีความผูกพันกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณลืมไม่ได้ ตัดไม่ได้ คนที่อยู่ในหัวของคุณตอนนี้ค่ะนะคะ มีพลังงานของเป็น The Emperor เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติได้ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นคนที่เป็นมีอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้ว มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ วุฒิภาวะ แล้วก็โปรไฟล์ต่างๆได้นะคะ องค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมากๆแล้ว บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจได้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ สลับพลังงานก็ได้ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่ามากๆนะคะ คนคนนี้เป็นได้ทั้งคนต่างประเทศแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันได้หมด แต่แน่นอนว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็น The Emperor อะค่ะ เป็นคนที่มีค่อนข้างมีอีโก้นิดนึง แต่บางครั้งก็อาจจะมีนิสัยเหมือนเด็ก ดื้อรั้นเหมือนเด็ก เอาแต่ใจเหมือนเด็กก็ได้ เป็นคนที่คุณกับเขาไม่สามารถลืมกันได้ ไม่สามารถตัดกันได้ ต่อให้อยากจะตัดกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มีพลังงานของการเป็นคนทางไกล เป็นคนที่ค่อนข้างมีระยะทางที่ห่างจากคุณ หรือมันมีการรอคอยกันอยู่ตรงนี้ รอคอยที่จะได้เจอกัน รอคอยที่จะได้สานสัมพันธ์ สร้างความรักความสุขด้วยกันนะคะ คุณกับเขาก็คิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว แต่เพียงแค่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณคิดว่ามันคงสานสัมพันธ์ไปไม่ได้ไกลหรอกนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องระยะทาง แล้วก็มันเป็นเดวิล ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีคนมากกว่า2คนนะคะ มันอาจจะมีบุคคลที่3 4 5 ที่เข้ามาเป็นตัวแปร นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้นะ บุคคลที่ 3 แล้วก็เรื่องระยะทางด้วย เรื่องความต่างในเรื่องอายุด้วยนะคะ ซึ่งคนคนนี้แหละ เขาจะเข้ามาทำให้ ความรักของคุณน่ะมันฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จากที่ผ่านมามันอาจจะดูคลุมเครือ ดูมันเป็นความรักมันเป็นความลุ่มหลง แต่มันก็เป็นความทุกข์อะที่ผ่านมามันมีทั้งความรักแล้วก็ความทุกข์ นะคะ แต่ก็ตัดกันทิ้งไม่ได้ ลืมกันไม่ลง นะคะ เพราะคนคนนี้ท้ายที่สุดแล้ว The Emperor เนี่ยเขาจะมามอบ2ถ้วยให้คุณค่ะ 2ถ้วยขยาย The Emperor นะคะ คนที่นิ่งเฉยใส่คุณ คนที่บางครั้งก็ดูไม่สนใจดูเย็นชากับคุณนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณจะสามารถทำให้คนคนนี้มอบความรักที่มันเป็นความรักแบบที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน นะคะ คุณกับเขาจะพยายามประคับประคองจับมือไปด้วยกันได้ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนานาประการไปได้ นะคะ และในอนาคตคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ จะได้มาลงเอยกัน ถ้าคุณอยู่ไกลกันก็สามารถที่จะ ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้ บางคนอาจช้า บางคนอาจเร็ว นะคะ ถึงแม้ว่าณเวลานี้ ในบางคนอาจจะคิดที่กำลังจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วคนคนนี้ก็จะไม่ได้หายไปไหนจากชีวิตคุณนะคะ เขาก็จะกลับมา มอบความรัก และเป็นความรักที่เป็นเหมือนกับรักแท้ด้วย จริงๆแล้วคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณคือรักแรกพบอะ แต่เขาไม่ค่อยแบบกล้าแสดงออกเท่าไหร่ นะคะ ทั้งๆที่เขาก็ชอบคุณนะ ชอบความสดใส ชอบความน่ารัก นะคะ แต่เพียงแค่ว่า ตอนนี้เวลานี้เขาอาจจะ ไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องอื่นๆ แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงออก นะคะ เขาเองเขาก็กลัวในเรื่องของการเสียภาพลักษณ์เขา บางครั้งเขาจะทำอะไรลงไปเขาก็ต้องดู นะคะว่ามันเหมาะสมไหมอะไรประมาณนี้เนาะ บางคนก็ห่างกันด้วย มันก็เลยกลายเป็นความแบบระแวงกันนะคะ ความหึงหวง ความระแวงทั้งรักทั้งหึงทั้งหวง นะคะ ลืมกันไม่ได้ บางทีก็ทะเลาะกันนะคะ คู่นี้ คนคนนี้นะคะ เขาจะ กลับมาให้ความหวังคุณอีกครั้ง และทำให้คุณจุดประกายนะคะ มีแสงสว่างกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่มันจะพัฒนาไปได้ดีกว่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้ นะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลัคนาราศีกุมได้ ลัคนาราศีเมษได้ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีมังกร แล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกรได้นะ ทีนี้เรามาดู ไพ่ Oracle กันนะคะ คนคนนี้หรือคุณก็ได้นะ ค่อนข้างเป็นคนที่แบบอยู่ในสังคมที่ได้รับการยอมรับอะนะคะ เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะ เป็นเดอะสตาร์ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ดูดีด้วยนะคะ คุณหรือเขาก็ได้อะ เป็นความต้องการของท้องตลาดมากๆเลย นะคะ This could be the one ค่ะ very soon นะ Deception เหมือนตอนนี้ยังไม่ได้แสดงออกกันมาก You deserve love นะคะ แน่นอนคนคนนี้ เขาจะมาแสดงตัวให้คุณรับรู้ แสดงความรักให้คุณได้รับรู้ จะถอดหน้ากากให้คุณได้รับรู้แล้วค่ะว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ เพราะคุณคู่ควรคุณได้รับความรักดีๆ คนคนนี้แหละค่ะคือคนที่ใช่ แต่เหมือนคุณกับเขาตอนนี้แบบยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงกันน่ะ นะคะ Deception น่ะ Compromise นะคะ No need to worry Forgiveness ค่ะ และ Remain positive นะคะ คือ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่รอคอยได้พบได้เจอได้สานสัมพันธ์ได้มี commitment กันอยู่ เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เขาก็ไม่หายไปไหนจากคุณนะคะ เขาก็ยังอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะอ๋อลืมบอกไปบางคนก็มีธาตุลมด้วยนะ มิถุนตุลกุมนะคะ ซึ่งคนคนนี้ เขาจะมีการเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือเข้ามาเปิดใจคุยกับคุณเข้ามาแบบแสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้อะจากที่เขามีอีโก้มากๆแล้วอะนะคะ เขาใกล้ที่จะถอดหัวโขนแล้ว เขาจะใกล้ที่จะมาสารภาพรักกับคุณแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีไพ่2ถ้วยขยายไพ่ The Emperor ที่เขานิ่งเงียบมานานเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดใจคุย นะคะ ก็ให้คุณให้อภัยกับเรื่องราวอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าเรื่องราวในอดีตคุณจะเจออะไรมากับใครหรือกับคนนี้ก็แล้วแต่ ที่มันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะคะ คิดบวกมองบวกทำบวกแล้วจงเชื่อว่าคุณคู่ควรที่คุณจะได้รับความรักดีๆ นะคะ คุณคู่ควรที่จะเจอคู่แท้รักแท้ที่เป็นคนที่มี ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่2เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่3กันนะคะ เป็นสำรับนี้นะ มาดูกันว่าใครกันนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณนะคะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ ได้ทุกสถานะที่แบบบางคนอาจจะเป็นโสด อาจจะเข็ดกับความรัก หรือบางคนอาจจะเจอความรักแย่ๆมาไม่อยากมีความรักแล้ว หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอย ใครสักคนที่เข้ามาดามใจหรือทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกดีขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกมองมีมุมมองความรักที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้ นะคะ มาดูกันนะ ไม่เจาะจงนะคะ ว่าจะต้องเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ แล้วแต่พลังงานไพ่บอกเลยนะ ดูแล้วก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางพอค่ะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ใบแรก The Hangman 10 เหรียญ Hierophant 3 ดาบ The Magician ค่ะ หวังว่าคงไม่ใช่คนเก่าๆนะ <laughs> ดูท่าแล้ว เดี๋ยวดูเปิดให้หมดก่อนนะคะ 8 ไม้เท้าค่ะ The World แน่ๆเลยอะ ดูทรงแล้ว 4 เหรียญค่ะ 4 ไม้เท้าค่ะ และ The Fool ใต้สำรับเป็น 3 เหรียญ จะบอกว่าคนกองนี้ต้องบอกว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แต่ว่าพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่า เป็นคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาแล้วอะค่ะ มีพลังงานของการที่บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว มีบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้ว หรือบางคน อาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแล้วหยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวกันแล้วหรือยังไม่เป็นครอบครัวกันก็ตาม คนคนนี้นะคะมีแนวโน้มเป็นรักออนไลน์ได้ เป็นรักชาวต่างชาติได้ เป็นรักทางไกลได้ เป็นความรักที่แบบ นะคะ เคยมีคอมมิตเมนต์นะคะ เคยมีความมั่นคงซึ่งกันและกัน แล้วอยู่ดีๆมันก็อาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็หยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แต่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เขามาจะเข้ามาแก้ไขจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก แล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับ มันจะดีขึ้นหน้ามือเป็นหลังมืออะค่ะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันเจ็บปวดที่เสียใจที่เขาเคยทำร้ายใจคุณ คนคนนี้จะกลับมาแก้ไข จากที่เขาหยุดนิ่งกับคุณไป เขาก็จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ จะมีการ สานสัมพันธ์ นะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นไพ่ The World ขยายไพ่10เหรียญ นะคะ คนคนนี้จะกลับมาแก้ไข สี่เหรียญขยายไพ่พระคือเขายังคงคิดเขายังคงเก็บทุกสิ่งทุกอย่างรายละเอียด เกี่ยวกับคุณและเขาความสัมพันธ์ความรักความผูกพันที่มีด้วยกันมานะคะ รวมถึงเก็บทั้งในเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะ เพื่อที่จะกลับมาแก้ไขให้มันดีกว่าเดิม เขายังไม่เคยลืมคุณนะคะ เขายังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงรู้สึกมั่นคงกับคุณ เป็นไพ่สี่ไม้เท้าสี่เหรียญเนี่ยคือความหนักแน่นมั่นคง นะคะ ยังคงมีความรู้สึกเหมือนเดิมเลย นะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ คือคนคนนี้นะคะ ยังคงรู้สึกรัก แล้วก็ยังคงรู้สึกที่จะ ต้องการที่จะสร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงกับคุณ หรือกลับมาสานสัมพันธ์ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะให้อิสระกับคุณก่อน อยากที่จะให้อิสระกับตัวเองก่อน นะคะ เพราะเขามองว่าการที่เขาจะกลับมาตอนนี้ เขาก็ไม่รู้ว่า มันจะสามารถทำให้คุณน่ะเปิดใจที่จะยอมรับเขาได้หรือเปล่า นะคะ แต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่มั่นคง แต่เขาก็ทำทุกอย่างรอคุณไว้แล้วอะค่ะ นะคะ ยังไม่ได้มีคนสองคนนะคะ ยังไม่ได้มีคู่รักยืนอยู่ตรงนี้ก็จริง นะคะ แต่วันหนึ่งคนคนนี้คิดว่าเขาจะต้องกลับทำให้คุณกลับคืนมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ นะคะ บางคนน่ะมีความมั่นคงกันมากๆเลย รักกันมากๆ จริงจังจริงใจกันมากๆ แต่อยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้า หรือมีบุคคลที่3 หรือมีเหตุการณ์ที่3 เรื่องราวที่3 สถานการณ์ที่3 เข้ามาเป็นตัวแปร นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันเลยมีปัญหา แต่แน่นอนว่าคนคนนี้เขากำลังหาทางทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ Magician The Fool เขาขอเวลานะคะ ขอเวลาน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ แล้วคนคนนี้จะมีการกลับมาพยายามมาติดต่อมาสานสัมพันธ์กับคุณอีก 3เหรียญเป็นไพ่ใต้สำรับนะคะ แล้วก็8ไม้เท้า คือตอนนี้ความรู้สึกคือเขาพุ่งมาแล้วอะค่ะ อยากจะกลับมาแก้ไขแล้วคือคนคนนี้แหละค่ะ ที่เขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้น นะคะ จะมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดต่อคุณ เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ก็เป็นคนที่คุณรู้จักดีเนี่ยแหละค่ะ บางคนก็เป็นครอบครัวเป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันแล้ว บางคนก็เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันที่มีสถานะมี relationship แล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กัน Past life relationship ค่ะ คุณเป็นคู่อดีตชาติกันด้วย Trust Religion Factor เนี่ย บางคนอยู่ไกลกันแตกต่างกันเรื่องศาสนาด้วย วัฒนธรรมภาษาเชื้อชาติที่มีผลนะคะ เขามี passion กับคุณมากนะ คนคนนี้ แต่เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้คุณสามารถที่จะเชื่อใจไว้วางใจกับเขาได้นะคะ Peaceful Resolution แต่ณเวลานี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างให้ความสงบใจนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขสงบใจก่อน perfect timing และเมื่อถึงเวลาคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม แต่ตอนนี้เวลานี้มันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้นะคะ คือมันอาจจะยังคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอนะคะ คุณอาจจะมองไม่เห็นอนาคตของความรักครั้งนี้เลยก็ได้ แต่คนคนนี้ถ้าคุณเป็นคู่กันเนี่ย ถ้าคุณเป็น past life กันยังไงเขาก็ต้องกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ คุณก็ต้องแยกกันออกไปนะคะ คิดง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเครียด ถ้าใช่เขาจะกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ ที่เป็นอดีตชาติของคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคนกองที่ 3 นะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสค่ะ กลับมารักตัวเองก่อน กลับมาดูแลตัวเอง ฮีลตัวเองก่อนนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อถึงเวลา คนรักที่ดีที่สุดจะเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ